วิเคราะห์ฟอร์มทีมหญิงญี่ปุ่น วี เอ็น แอล เวอร์มันสุดขั้ว สวัสดีทุกคนพบกับฟ้าใสคนเดิม เพิ่มเติมคือความห้าวกันอีกแล้ว เราเราเรามาเริ่มกันเลย ภาพรวมเปิดทัวร์นาเมนต์มา สี่ แมตช์พี่สาวญี่ปุ่นแกเล่นกดสุดติด ชนะรวด สี่ นัด สิบสอง ต่อ ศูนย์ เซตคือไม่แบ่งใครเลยสักเซตโหดเหมือนโกรธใครมา ฟอร์มแบบนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาเพื่อเอาแชมป์โว้ย จุดแข็ง strength อะไรก็กู แก๊งสามช่ามหาประลัย อิชิคาวะโยชิโนะวาดะ นี่ไม่ใช่ทีมวอลเลย์บอล นี่มันแก๊งทวงหนี้ ผลัดกันขึ้นทุบยังกับนัดกันมา บอลมาเมื่อไหร่คือใส่เต็มข้อ ล่อเต็มแข้ง บล็อกฝั่งตรงข้ามคือยืนสวยๆ ไปเลยจ้ะ เพราะตามไม่ทัน โดยเฉพาะกัปตันอิชิคาวะนัดล่าสุดเหมือนองค์ลง กดไป ยี่สิบ แต้ม แม่มาแล้ว เกมรับเหนียวทะลุมิติ จะตบฝัง ตบหยอด ตบอัด ตบยังไงก็มาดิคาบ สาวญี่ปุ่นคือล้มลุกคลุกคลานไปขุดทุกลูก เหมือนเล่นหนังเฉินหลง ฝั่งตรงข้ามคือตบจนท้อ ตบจนอยากจะร้องไห้ เมื่อไหร่จะลงคืนวะ ลูกเสิร์ฟจากนรก นี่ไม่ใช่การเสิร์ฟ นี่คือการปล่อย missile ลูกเสิร์ฟคือพุ่งส่ายยังกับงูเลื้อย บอลแรกคู่แข่งคือแตกกระเจิง เซตเตอร์วิ่งกันขาขวิด บางทีไม่ต้องตบให้เหนื่อย แค่เสิร์ฟอย่างเดียวก็ได้แต้มแล้วอะคิดดู เซตสาม ยี่สิบห้า ต่อ เก้า ถามจริง นัดล่าสุดกับโดมินิกัน เซตสามปิดจ็อบที่ ยี่สิบห้า ต่อ เก้า นี่มันสกอร์วอลเลย์บอลหรือทีแบด คือยำใหญ่ใส่สารพัด ไม่ให้เกียรติกันเลย โคตรเลือดเย็น จุดอ่อน weaknesses ก็มีเรื่องให้บ่นนิดหน่อย กำแพงเมืองจีนฉบับมินิ จุดเดียวที่ยังแอบหวั่นๆ คือเรื่องบล็อกนี่แหละ บล็อกได้แต้มเหมือนเป็นของ rare item นานๆจะ drop มาที ถ้าไปเจอทีมสายยุโรปที่สูงเป็นเปรต ตบหนักยังกับค้อนทอ อาจจะมีอาการบล็อกทิปหายไปกับสายลมได้ โอกาส opportunities จังหวะนี้แหละต้องเอา ขึ้นแท่นตัวเต็งนั่งสวยๆ รอเลย ฟอร์มเดือดขนาดนี้ ใครๆ ก็ต้องมองว่าเป็นทีมเต็งแล้วจ้าข่มขวัญคู่แข่งไปก่อนเลยครึ่งหนึ่ง ลงสนามไปแบบที่ทีมอื่นต้องเกรงใจ ปั้นเด็กใหม่รอเสียบ พอเกมมันขาด พี่สาวตัวจริงก็ออกมาพักสวยๆ ส่งเด็กรุ่นใหม่ลงไปเก็บเวลาในสนามจริง เป็นการสร้างทีมสำหรับอนาคตที่โคตรฉลาด ตัวสำรองก็โหดไม่แพ้กันนะจะบอกให้ อุปสรรค threats ทางข้างหน้าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ด่านบอสใหญ่รออยู่ ชนะทีมกลางๆมามันก็ดี แต่เดี๋ยวต้องเจอของแข็งโป๊ก ทีมอย่างบราซิล อิตาลี สหรัฐ รอทดสอบกำแพงบล็อกอันบอบบางของพวกอยู่ วันนั้นแหละคือบทพิสูจน์ของจริง ระวังหมดแรงก่อนถึงฝัน เล่นเต็มสูบทุกนัดแบบนี้มันเหนื่อยนะเฟ้ย ต้องบริหารพลังงานดีๆ อย่าเจ็บ อย่าเดี้ยง ไม่งั้นจากทีมเต็งอาจกลายเป็นทีมแพ้แทน สรุปแบบสั้นๆ ให้ชาวแก๊ง ทีมญี่ปุ่นตอนนี้คือตึงสุดในรุ่น เหมือนมีปุ่มโกงที่กดเมื่อไหร่ได้แต้มทุกทีเลยศาสตร์ เกมบุกโคตรคม เกมรับโคตรเหนียว เกมเสิร์ฟโคตรโหด เหมือนเล่นเกมที่อัปเกรดตัวละครมาเติม max ไม่รู้เติม True มาด้วยมั้งนี่ เหลือแค่ด่านสุดท้าย คือไป fight กับบอสใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างสูง ถ้าผ่านไปได้บอกเลยว่าถ้วยแชมป์ วี เอ็น แอล ปีนี้มีโอกาสสูงมากที่จะไปตั้งโชว์ที่โตเกียว สาวนิปปอนเขามาแน่
รั่วแบบตั้งใจ ต่างชาติทำแผนปฏิบัติการลับ รั่ว วิธีโค่นแก๊งซามูไรทวงหนี้ เมื่อมีปุ่มโกงก็ต้องมีปุ่ม De-cheat ก็มาดิคะ ภารกิจล้มทีมชาติญี่ปุ่นที่ตอนนี้โหดเหมือนกดสูตรอมตะ สถานะยากศาสตร์เอ้ย แต่ถ้าทำตามแผนก็มีสิทธิ์ชนะ ด่านที่ หนึ่ง ตัดเน็ต ห้าจี ของพวกนางซะ ทำลายจุดแข็ง หนึ่ง. สั่งสอนลูกเสิร์ฟจากนรก ปัญหาลูกเสิร์ฟญี่ปุ่นคือ missile ดีๆนี่เอง พุ่งมาทีไรบอลแรกแหกทุกที แผนลับ ตั้งแก๊งรับบอลแรก อย่าปล่อยให้เพื่อนรับคนเดียว ตั้งตี้ สามถึงสี่ คนมายืนรอรับเลย แบ่งๆพื้นที่กันไป ใครใกล้ก็ตะโกนกูเองให้ดังๆ ไม่ต้องสวยแต่ต้องรอด ไม่ต้องรับให้เป๊ะเวอร์ ขอแค่งัดบอลให้ลอยโด่งไว้ก่อน เพื่อนจะได้เล่นต่อได้ เป้าหมายคือ ห้ามให้ได้แต้มจากลูกเสิร์ฟฟรีๆทำให้เขาต้องเหนื่อยทุกแต้ม สอง. ป่วนเกมรับเหนียวทะลุมิติ ปัญหาพวกนางเหนียวเกิน ตบแทบตายก็ขุดได้หมด แผนลับ ตบแบบหลายมิติ ไม่ใช่แค่แรงควาย อย่าบ้าพลังตบอัดอย่างเดียว ต้องสลับตบหยอดให้พวกนางวิ่งหน้าทิ่ม ตีอัดบล็อกให้บอลกระเด็นออกไปเลย skill นี้โคตรเท่ หรือตีฉีกไปมุมที่ไม่มีใครอยู่ ยิงตรงไปที่เซตเตอร์ เล็งบอลไปที่ตัวเซตเซกิเลย ถ้าตัวเซตต้องมารับบอลเอง มันก็เซตให้เพื่อนตบโหดๆไม่ได้แล้วไง ฉลาดปะล่ะ เอาชัดๆ บอกกันย้ำๆ อย่าตีให้ไปหาตัวขุดแถวโซน หก ตีทัดใส่นิ้วก้อยเลย ด่านที่ สอง ขยี้แผลเดิมให้ช้ำ หนึ่ง. ถล่มกำแพงเตี้ยให้ยับ ปัญหาบล็อกพวกนางไม่ได้สูงมาก แผนลับนี่คือท่าไม้ตายของเรา skill ตบข้ามหัว ใครตัวสูงๆในทีมเราจงใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ กระโดดให้สูงแล้วตบกดลงมาข้ามหัวไปเลย ให้พวกนางได้แค่มองตาปริบๆ หลอกด้วยบอลเร็ว ใช้บอลเร็วตบตรงกลางบ่อยๆ ให้บล็อกมันมั่ว พอตัวบล็อกมันหลงมาตรงกลางปุ๊บ ก็เปิดทางโล่งให้หัวเสาเราตบแบบตัวต่อตัวสบายๆเลย ฉลาดปะล่ะ เอาชัดๆ บอกกันย้ำๆ อย่าตีให้ไปหาตัวขุดแถวโซน หก ตีทัดใส่นิ้วก้อยเลย ด่านที่ สอง ขยี้แผลเดิมให้ช้ำ หนึ่ง. ถล่มกำแพงเตี้ยให้ยับ ปัญหาบล็อกพวกนางไม่ได้สูงมาก แผนลับนี่คือท่าไม้ตายของเรา skill ตบข้ามหัว ใครตัวสูงๆในทีมเราจงใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ กระโดดให้สูงแล้วตบกดลงมาข้ามหัวไปเลย ให้พวกนางได้แค่มองตาปริบๆ หลอกด้วยบอลเร็ว ใช้บอลเร็วตบตรงกลางบ่อยๆ ให้บล็อกมันมั่ว พอตัวบล็อกมันหลงมาตรงกลางปุ๊บ ก็เปิดทางโล่งให้หัวเสาเราตบแบบตัวต่อตัวสบายๆเลย ฉลาดปะล่ะ ตีให้ฉลาดไม่ใช่แค่แรง ฝึกตีอัดมือบล็อกมันเข้าไป เน้นตีใส่นิ้วก้อย บอลจะได้กระเด็นออกข้างสนามไปเลย ได้แต้มแบบกวนๆ แต้มหนึ่ง บทสรุป สาม กฎเหล็กสู่ชัยชนะ เสิร์ฟให้มันพัง เสิร์ฟอัดใส่ตัวเก่งๆของมันนั่นแหละ ให้มันพะวงกับการรับบอลจนไม่มีเวลาไปตบ นี่คือด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้ ตบอย่างมีสมอง อย่าบ้าพลัง ใช้ความสูง ตีเล่นทาง ตี touch block ตีอัดนิ้วก้อย โจมตีจุดที่มันเจ็บที่สุดคือบล็อกนั่นแหละ ใจต้องนิ่งเหมือน เอ ไอ เตรียมใจไว้เลยว่าต้องเล่นแรลลี่ยาวๆ ห้ามหัวร้อนเด็ดขาด ใครนิ่งกว่า ใครพลาดน้อยกว่า คนนั้นแหละคือผู้ชนะ การล้มญี่ปุ่นคือสงครามประสาทล้วนๆ ถ้าทำได้ตามนี้ โอกาสที่จะได้เห็นแก๊งซามูไรน้ำตาตกก็อยู่ไม่ไกลเอื้อม